สวัสดีครับผม วันนี้ก็พามาชมนะครับรถ rare item นะครับจากค่าย Mitsubishi นะครับ สำหรับสาวกปาเจโร่นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Pajero ปี สองพันสอง นะครับโฉมนี้ก็จะเรียกกันว่าหน้ากบนะครับหรือรหัสตัวถังคือ วี เจ็ดสิบหก นะครับ ความพิเศษคันนี้คือเป็นเครื่องดีเซลแท้โรงงานนะครับ เป็นเครื่อง สี่ เอ็ม สี่สิบ ดีเซลเทอร์โบนะครับอินเตอร์คูลเลอร์แท้จากโรงงานนะครับ ซึ่ง เครื่องตัวนี้ใน body นี้นะครับถือว่าหาได้น้อยคันมากนะครับในบ้านเรานะครับ แล้วก็คันนี้รถสภาพสวยพร้อมใช้นะครับ คันนี้เป็นรถผมใช้เองนะครับก็ได้ดำเนินการ service ต่างๆไปให้พร้อมใช้นะครับทำในแบบที่ต้องการจะใช้เองนะครับซ่อมทุกอย่างด้วยอะไหล่แท้โดยอู่ที่ชำนาญในรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับผมเดี๋ยวดูรายละเอียดตัวรถกันครับ คันนี้ตัวรถสีน้ำเงินนะครับ เดิมๆทุกอย่างช่วงล่างเดิมนะครับความสูงเดิมล้อเดิมนะครับผม สีน่าจะมีเก็บมาบ้างแล้วนะครับด้วยอายุของตัวรถนะครับแต่ก็ยังดูสวยงามนะครับผมแล้วก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันนะครับ มีด้านข้างนะครับ รถเป็นสีน้ำเงินนะครับผม ตัวรถเป็นสีน้ำเงินจากโรงงานนะครับ มียางฝาครอบอะไหล่ด้านท้ายนะครับอยู่ครบนะครับ คันนี้เป็น เอส ยู วี นะครับนั่งได้เจ็ดที่นั่งนะครับมีเบาะแถวสามนะครับ นี่ก็พาชมรอบๆคันก่อนครับ เครื่องดีเซล สองพันแปด เทอร์โบนะครับ เครื่องดีมากนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำไปนะครับ แล้วก็ความร้อนต่างๆปกติดีนะครับ ความร้อนวิ่งใช้งานอยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบห้า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายครับ เป็นเครื่องเทคโนโลยีเก่านะครับ เครื่อง สองพันแปด เทอร์โบ สี่ เอ็ม สี่สิบ นะครับ ดูแลรักษาง่ายแล้วก็ช่างทั่วไปก็สามารถซ่อมได้นะครับ อะไหล่หาได้นะครับ สตาร์ด้าก็เป็นเครื่องตัวนี้นะครับผม ฉะนั้นช่างทั่วไปสามารถซ่อมได้นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกับเครื่องยนต์กันครับ ครับผมเดี๋ยวเปิดดูภายในกันครับ นี่ครับ เริ่มจากแผงประตูก่อนเลยครับ แผงประตูก็ยังสวยงามนะครับผม ระบบไฟฟ้ากระจกคันนี้ใช้งานได้ครบนะครับ เพิ่งทำมานะครับ ในเรื่องของกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบสี่บานนะครับ พวงมาลัยยังสวยมากนะครับ หนังเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะครับ อยู่ในสภาพสวยนะครับ แล้วก็ช่องแอร์คันนี้นะครับ สวยสมบูรณ์ทุกช่องนะครับ สำหรับรุ่นนี้ปัญหาประจำรุ่นก็คือช่องแอร์ตรงนี้ครับ ชอบแตกชอบหักกันนะครับ แต่คันนี้ยังสวยงามนะครับ ให้ดูรายละเอียดคอนโซลรถ ผมถือว่าสวยมากนะครับสำหรับ อายุรถเท่านี้ รักษาสภาพได้ประมาณนี้สวยมากๆครับ อันนี้ ระบบแอร์ก็เป็นแบบหมุนปกติใช้งานง่ายนะครับ ไม่จุกจิก แล้วก็นี่ครับเกียร์ เกียร์หลักแล้วก็เกียร์ low นะครับ รุ่นนี้ก็เข้าได้ใช้เกียร์ได้ทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ขับ สอง ได้ ขับ สี่ High ที่เป็น Full Time วิ่งถนนดำได้นะครับ แล้วก็ สี่ High ล็อกเพลากลางให้กระจายกำลังหน้าหลังเท่ากันได้นะครับ แล้วก็ four Low ล็อกเพลากลางกระจายกำลังเท่ากันหน้าหลังนะครับ ก็มี สี่ โหมดนะครับสำหรับ โฟร์ Wheel ใช้ได้ครบนะครับผม แอร์เย็นนะครับภายในดูเบาะกันครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับผม เบาะหนัง สภาพถือว่าดีเลยครับ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ เบาะแถวหลังก็สภาพดีไม่แพ้ตอนหน้านะครับ เบาะสวยไม่มีฉีกขาดใดๆนะครับ มีพรมอย่างดีมาให้รอบคันนะครับ ตรงรุ่นของเขานะครับ ผ้าหลังคาต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ ไม่ได้มีเลอะหรืออะไรใดๆนะครับ มาดูในทางด้านท้ายของตัวรถบ้างนะครับ ก็ กว้างขวางนะครับ กว้างขวาง นี่นะครับ มีพรมตรงรุ่นนะครับผม ก็ คันนี้มีเบาะแถวสามด้วยนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าถอดออกไม่ใช่นะครับ จริงๆของรุ่นนี้จะพับซ่อนได้นะครับ นี่ครับ ซ่อนเก็บอยู่ในนี้เลย พับขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเก็บไปเรียบได้อย่างนี้เลย จะไม่ได้เป็นแบบแขวนเหมือนโตโยต้านะครับ ก็จะเก็บได้เนียน แล้วก็เมื่อเก็บของก็จะบรรทุกเมื่อเก็บเบาะนะครับ ก็จะบรรทุกของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในตอนสามนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ คันนี้มีอยู่ครบนะครับ ข้างหลังก็ยังสวยงามสะอาดตาอยู่ครับ โดยรวมภายในถือว่าสภาพดีน่าใช้เลยครับ พามาดูห้องเครื่องกันนะครับผม คันนี้ก็มีโช้คช่วยผ่อนแรงนะครับ แล้วก็เครื่องก็สภาพประมาณนี้นะครับ แห้งๆเลยนะครับ เพราะว่าทำแล้วก็เปลี่ยนพวกประเก็นเปลี่ยนซีลฝาวาล์วอะไรต่างๆ มาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เอ่อหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ เครื่องคันนี้ก็คือทำชุดใหญ่มาแล้ว เปลี่ยนของเหลวชุดใหญ่นะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ กรองเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายหน้าหลัง น้ำมันเกียร์โฟนะครับ เปลี่ยนให้ครบตรงนี้ตั้งแต่เปลี่ยนผมก็ยังขับไปไม่ถึงสักพันโลดีนะครับผมก็เอาไปใช้ต่อได้เลย น้ำยาหม้อน้ำนะครับ ก็เพิ่งถ่ายใหม่นะครับ เป็นของมิตซูแท้นะครับ อะไหล่ที่ใช้สำหรับเครื่องยนต์ก็เป็นของมิตซูแท้ทั้งหมดของตรงรุ่นปาเจโร่นะครับ ไม่ได้เทียบของสตาร์ด้ามาใส่นะครับผม อันนี้จะเป็นเพลทนะครับ เพจของตัวรถก็คือรุ่น วี เจ็ดหก นะครับ Engine นะครับ สี่ เอ็ม สี่สิบ ก็คือตรงตามเพจนะครับ เป็นเครื่องดีเซลแท้โรงงานนะครับ เช็คได้จากเพจตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันครับ อันนี้สตาร์ทแล้วนะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็นิ่มๆนะครับ เดินนิ่งดีนะครับ ไม่มีสั่นกระพือใดๆนะครับ แท่นเครื่องแท่นเกียร์ service เปลี่ยนมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม เครื่องตัวนี้ไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายนะครับผม สี่ เอ็ม สี่สิบ นะครับ ก็มาสรุปสำหรับคันนี้นะครับผมก็เป็น Pajero V เจ็ดหก เครื่องดีเซลแท้โรงงานนะครับ ดีเซล สองพันแปด ซี เอ็ม สี่สิบ นะครับ คันนี้รถผมใช้งานเองนะครับ แล้วก็ service ชุดใหญ่ไปแล้วก่อนลงขายนะครับทำไปเกือบเกือบแสนบาทได้นะครับ มีใบเสร็จต่างๆให้ดูครบถ้วนนะครับผม รถอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานเดินทางได้เลยนะครับ คันนี้ใครสนใจก็ลองมาชมได้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ ราคา สี่แสนสามหมื่น บาท รถพร้อมใช้เลย พวกของเหลวต่างๆ ถ่ายหมดแล้วนะครับ เจ้าของใหม่เอาไปนะครับ ก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ วิ่งทางไกลไปเที่ยวไกลๆได้เลยนะครับ คันนี้เพราะว่าเราทำมาหมดแล้วนะครับผม เอ่อ ยังไงใครสนใจลองมาดูได้นะครับ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดแปด นะครับ เก้าสี่ห้า สามหกสองแปด นะครับ ต้องบอกว่าราคานี้ถือว่าไม่แรงเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าจำนวนน้อยมากนะครับ น่าจะหลักสิบคันในบ้านเรานะครับผม แล้วก็คันนี้ผมก็เก็บงานมาร่วมๆแสนก่อนลงขายนะครับ ก็คิดว่าคุ้มนะครับสำหรับใครที่หาอยู่ในรุ่นนี้ลองมาดูน่าจะไม่ผิดหวังครับ ขอบคุณครับ